แม่ช่วงนี้หนังในโรงก็เยอะเหลือเกินนะครับ เรื่องนี้ Elio Animation จาก Pixar นะครับ กระแสอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างเท่าไหร่ ควรที่จะดูโรงรอเว็บหรือเก็บไปก่อน วันนี้มาคุยกัน เนื้อเรื่องนะครับเกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเอลิโอ แกมีความฝันแล้วก็มีความแบบตั้งใจจริงๆที่อยากจะเจอกับเอเลี่ยนนะครับ แต่ว่าคนรอบข้างหรือว่าครอบครัวเองเนี่ยก็เลยจะไม่ได้เข้าใจแกเท่าไหร่ แล้วก็จะมองว่าแกเป็นเด็กแปลกๆอาของเอลิโอเนี่ยทำงานในฐานทัพนะครับ ดูเรื่องอวกาศโดยเฉพาะทำให้เอลิโอเนี่ยได้จับพลัดจับผลูเข้าไปส่งสัญญาณหาเอเลี่ยน แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเอเลี่ยนดันติดต่อเอลิโอมาจริงๆนะครับทำให้เป็นเรื่องราวของการประจนภัยมิตรภาพนะครับของเอลิโอแล้วก็เอเลี่ยนตัวต่างๆที่ได้พบเจอกันทั้งก็จะได้เจอกับเอเลี่ยนฝั่งที่เป็นตัวร้ายด้วย จะชนะได้ไหม การประจนภัยจะสนุกตื่นเต้นขนาดไหน เรื่องนี้ไปดูกันเอง โอ้โห เอลิโอเนี่ยถือว่ามีความเป็นพิกซ่าพิกซ่านะครับ แทบจะถอด format กันมาตรงๆเลย ตัวเอกเป็นเด็กนะครับ ที่ก็จะมีนิสัยแปลกๆ มี passion ในเรื่องบางอย่าง จนก็ได้ไปพบเจอกับ universe ใหม่ๆ ซึ่งไม่ใช่ไม่ดีนะ โดยมาตรฐานเนี่ยหนังพิกซ่ามันคือโคตรดีอยู่แล้วนะครับ เอลิโอมันเลยเป็นหนังที่ดูแล้วมีความสุขประทับใจนะครับ ไม่น่าเบื่อ แล้วหนังแนวนี้นะ ตัวเอกเนี่ยไม่มีใครชอบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพวกตัวรองทั้งหลายเนี่ยเอเลี่ยนต่างๆ มันก็จะมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กมีความแบบบ้าบอทะเล้น ผมดูในโรงเนี่ยคนก็คิกคักกันตลอดเนาะเวลาตัวพวกนี้ออกมาในซีน จุดหนึ่งที่ผมว่าแตกต่างกับหนังพิกซ่าเรื่องอื่นๆ หรือว่าหนังทั่วๆไป ก็คือเรื่องวิธีการเล่าเรื่อง คือโดยปกติเนี่ยหนังนะฮะก็จะมีเหมือนวิกฤตวิกฤตหนึ่งแล้วประมาณส่วนใหญ่ของเรื่องเนี่ยมันก็คือเหมือนการทำ mission เพื่อจะได้ไปแก้วิกฤตนั้นใช่ไหมแล้วพอแก้วิกฤตนั้นปุ๊บก็อาจจบด้วย happy ending ไอ้สไตล์ที่มันเป็นหนึ่งวิกฤตเนี่ยแล้วไปทำเหมือน side quest mission เนี่ย บางทีผมอาจจะรู้สึกเบื่อกับมัน เพราะเหมือนรู้อยู่แล้วแหละนะฮะว่าไอ้ mission ไอ้ quest พวกนั้นเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวมันก็สำเร็จนะครับ เพราะว่ามันต้องไปแก้ปัญหาใหญ่ของมันให้ได้อะแต่เรื่องนี้ไม่ใช่ มันจะมีวิกฤตมาไอเอลิโอเนี่ยก็จะไปแก้ พอแก้เสร็จก็เอ้ยเหมือนจะ happy แล้วนะ ก็มีวิกฤตใหม่งอกขึ้นมาไอเอลิโอก็ไปแก้ มันจะเป็นแบบ loop ๆอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งผมว่าการเล่าเรื่องแบบเนี้ยมันมันไบโพล่าดีนะครับ หมายถึงว่ามันสนุกมันน่าติดตามมากกว่าการเล่าแบบหนึ่งวิกฤตนะสำหรับผม ส่วนนี้ของคลิปนะครับอาจจะไม่ใช่ข้อด้อยของหนังนะ คือเอลิโอเนี่ยเป็นหนังที่ดีเลยนะ แต่มันยังไม่ถึงจุดที่แบบสุดๆอะเหตุผลที่ยังไม่ถึงจุดนั้นเนี่ยมีอยู่สองเรื่องด้วยกันหนึ่งก็คือการเลือกธีมความประทับใจที่เรารู้สึกกับเรื่องพวก Inside Out พวก Coco เนี่ยเพราะว่าการเลือกธีมเนี่ยผมว่ามันเป็นธีมที่ว้าว Inside Out เนี่ยมันคือเหมือนกลไกอารมณ์ของมนุษย์ Coco ก็คือกลไกหลังความตาย ซึ่งพวกเนี่ยพอมันตั้งอยู่บนความจริง แล้วคนเขียนเนี่ยพยายามใส่จินตนาการเพื่ออธิบายปุ๊บเนี่ยผมว่าพวกเนี่ยมันเลยว้าว แต่ว่าเอลิโอเนี่ยธีมมันคือเอเลี่ยน ซึ่งก็เลี่ยนสมชื่อเลย ก็ดูหนังเอเลี่ยนกันมาแบบโอ้โห แทบจะทุกแง่มุมที่มีแล้วแหละนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้นำเสนอกลไกหรือว่าเอเลี่ยนอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันมันแปลกใหม่ พอมันเป็นธีมนี้เนี่ยนะครับ มันเลยไม่ได้มีความจริงมาเป็นพื้นฐานหรือมาเป็นกรอบอะไรของเรื่องนะครับ คนเขียนเนี่ยอยากจะใส่อะไรก็ใส่ อยากจะให้มีอะไรก็มีนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยเชื่อมโยงกับตัวเราขนาดนั้น เรื่องที่สองก็คือเรื่องของความดราม่าแล้วก็จุดไคลแม็กซ์ คือหนังเนี่ยมันมีเครื่องมือมันมีวัตถุดิบที่พร้อมแล้วนะ แต่ว่ามันยังทำไม่ถึงสุดๆอะนะครับ เหมือนขี้แต่ว่าขี้ไม่สุดบ่อน้ำตาแตก หรือออกมาจากโรงแล้วแบบโอ้โหรู้สึก กูจะไม่ลืมหนังเรื่องนี้ทั้งชีวิตแน่ๆเนี่ยคือไม่มี โดยสรุปนะครับ Elio เนี่ยยังไงมันคือหนังที่อยู่ในมาตรฐานของ Pixar ซึ่งถือเป็นมาตรฐานที่สูงนะนะครับ เรื่องนี้เนี่ยยังไงผมแนะนำว่า ดูโรง ดูโรงเลยนะครับ แต่เป็นดูโรงที่ปริมๆกับรอเว็บมากๆ มันไม่ใช่หนังที่แบบโอ้โห ถ้าคุณพลาดไปแล้วคุณจะต้องเสียใจ มันเป็น a must ต้องดูให้ได้ครั้งหนึ่งก่อนตายอย่างเงี้ย มันไม่ถึงจุดนั้น แต่ยังไงผมเชียร์ให้ไปดูนะ ถ้าคุณมีเวลาไม่ได้ติดงานติดภาระอะไรเนี่ย ไปดูยังไงคุณจะได้ความสุขความสนุกกลับบ้าน Subscribe ให้กับหนังตาตรึงนะครับ คอนเทนต์ใหม่มาเรื่อยๆ วันนี้สวัสดีครับ